คนๆนยกกับบาเรลมัน สามสี่โอเคค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับเพนและช่องสามสกุลคุณยอกับใบลมานีฮาค่ะเมื่อนี้มาแพ็กสองนะคะได้อย่างมาปั่นกินว่ะดิได้ออปลาหมึกค่ะข้าวหอมปลาหมึกปลาหมึกอีอย่างสามสกุลกับบุหมค่ะปลาหมึกสายบอกค่ะปลาหมึกสายปลาหม,มึกสายอยากบอกตัวบ,บกไง แต่สาวสกุลบุกหัวมันซุกลูืปบาซุกแต่ก็ปกติมันใหญ่กว่านี้เนาะค่ะเนาะสกินครั้งแรกค่ะทั้งสองคนเลยยังบุกเคยกินตัวใหญ่แบบนี้เลยค่ะมาลองกันค่ะทุกคนกอตัดก่อนนะคะบพื่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเนาะมาลองกันเลยอะ Ich bin mal gespannt. Ich darf testen? Ja. Okay, dann teste ich mal. <laughs> so sieht der aus. <laughs> ich tippe ihn einfach hier mal in die leckere Soße. Mit der Soße. Und probieren. Schmeckt es? Mhh. Lecker. Ich haben sie Saucen nicht gegessen. Ich habe noch nicht gegessen. Seafood habe ihn Step? Mhm. Mm lecker. Mhm. Mm mhm. Mm also <laughs> <laughs> ich bin jetzt dahinter. Mm. So, jetzt haben wir hier noch ganz lecker eine oh, mm. Paprika. Sei dein Kalokotten. Mhm. Mhm. Mm

เดี๋ยวมาลองตัวนี้ตัวแรกบาบางอยากเทสใกล้ under the ocean under ich, ja, ich mm. probiere mal also er i t j e t so aus <laughs> <l acht> nicht viel anders ist er heller aber sehr bisschen guter der bayer ja mehr stark เด็กเฟดอะเด็กว่าส์วันมาสู้ที่นี่หรือที่นี่มาที่นี่นะฉันก็ฉันก็นี่วันนี้เราจะมาดื่นกันเวลากันซ้ำๆกันแต่ความแข็งความอ่อนเบอร์ห้ากัน Danke, Kiao, Packkiao. Hier grün. Gemüse grün. Und hier? Und auch. Auch grün. Dunkel. Nein, ja, du bist nicht grün. Kaufst <laughs> du auch nicht mehr. Werde ich werde auch mal ein bisschen Dekoration essen. Mhm, kann essen. <laughs> so, erstmal rein. <laughs> สำหรับวันนี้สาวสกลกับใบละมันกะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณที่รับชมรับฟังค่ะฝากเป็นกำลังใจให้ช่องเลนน้อยของพวกเราด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับมือนนิกะสวัสดีสสดค่ะคบ,บ๊ายบาย้า